ลาวมันก็ไม่ได้เป็นไร ประเทศลาวก็สนุกดีอ๋อมาค่อยมาหา
ไม่เขาคิดถึงเพื่อน
ไอ้แซมมันไปแล้วนั่นน่ะ
ไม่เพื่อนเพื่อนบางคนบางคนเขาย้ายบ้านแล้วเผื่อไม่เจอหน้า
ไม่ได้ย้าย ใครจะย้ายไปไหนก็มีเบอร์โทรกันไง
ไม่
อ้าว จะกลับวันไหน
เขาบอกว่ากลับเดือนนี้เลยแต่เขาไม่รู้ว่าวันไหน
พ่อบอกเหรอ พ่อจะไปส่งเหรอ
เขาจะมารับ
จะให้นั่งรถกลับเอง
เขาจะมารับ
ยายจะมารับเหรอ อ้าว ไม่เป็นไรกลับไปอยู่ลาวก็
อ่ะแล้วลูก
บ้านเราก็มีความสุขดี ไอ้แซมไปแล้วถามไอ้แซมสิสนุกจะตาย
สนุก กุ้งบอกว่าเพื่อนน้อยแก้มบอกด้วยอยาก
อืม เยอะ เพื่อนเยอะแยะ ไม่เป็นไรอย่าร้อง ป้าเอาใจช่วยนะ
แม่
กลับมาแล้วก็มาหาไอ้แซม
แก้มเขาไม่เข้ามา
ถ้าอยู่ลาวก็ไปหาไอ้แซมก็ได้ไอ้แซมกลับไปอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรกูไม่เข้าก็ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้แซมมันก็อยู่ลาวเหมือนกัน
เอาเขาอยู่ซอยไหนที่เรา
ปักเซ
อ๋อปักเซ
อืม กุ้งอยู่ปักเซ
เราจังหวัดนางฟ้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
จังหวัดนางฟ้าไม่ใช่เหรอซอยเรา
ไม่ใช่ สวรรค์
เอาสวรรค์กูคิดว่าเก้าอี้เลยค่ะ
สวรรณเขต เนี่ย
กุ้งหยุดเถอะ
เออ
หยุดร้องไห้
เขาดีใจจะได้กลับประเทศลาว
ร้องไห้เดี๋ยวไปหา
อืม
ร้องไห้ดีใจวะ วันสงกรานต์พี่แชมป์จะไป
ใครใครเล่นหัวอยู่นั่นน่ะ
เออสงกรานต์แชมป์จะไปหา
แม่รู้จักซอยบ้านกุ้งเหรอ
รู้ปักเซแม่ไปตลอด ไปตลอดเลยปักเซอ่ะ
อ่ะแล้วเรากลับเดือนไหน
สงกรานต์ไง
อู้ปีหน้าเลย
โอ้ใช่
นั่นแหละไปเที่ยวบ้านกุ้ง ไป
กุ้งเขาบอกว่ากลับมาตอนอายุสิบแปด
อีกหนึ่งปีอ่ะ
โอ้ สิบแปดได้เหรอ
เขาสิบแปดหนูสิบเจ็ด
โอ้
อันนี้หกกูก็สิบหก
ไม่ใช่ เดี๋ยวก็มาปิดเทอมก็มา
กู เขาบอกกูสิบสี่
พ่อหนูไม่ให้มาแล้ว
พ่อเขาบอกไม่ให้มาแล้วเขาให้มาตอนอายุสิบแปด
เองอายุเท่าไหร่
อ้าว
สิบแปดหนูจะมา
แปด
แปด
เอง
ก็
แล้วไม่เรียนหนัง
หนูมาทำงานที่ไทย
วันกับสองปี
ไม่เรียนหนังสือให้จบก่อนล่ะ
เขาเรียนที่ลาวก็ได้
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำอ่ะไอ้อ้ำไก่กุ้งอ่ะอยู่เท่ากันไอ้อ้ำ
เพื่อนหนูบอกว่าที่ลาวไม่มีโรงเรียน
เยอะแยะ
ไก่กุ้ง
ไหนไหมใครบอกใครบอกวะ
ไปโรงเรียนก็ได้ไม่ไปก็ได้
ใคร
ได้ ต้องไป
ใครบอกว่าที่ลาวไม่มีโรงเรียนไอ้แก้ม
มี มันม
มีหมดนั่นแหีละโรงเรียน
มันก็ต้องมีไหมล่ะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย
มี
ถ้าไม่มีแล้วจะ
มีคนไปโรงเรียน
ก็
เรียนยัง
อ่ะ
มี
ไงล่ะทีนี้
อื ม
เออเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยไปโรงเรียน
อืม
อ้าวที่ลาวอ่ะโรงเรียนที่ลาวหนูไม่ไป
โอ้ นั่นไง พี่มาปอบแล้ว
ชาปอบเพื่อนเองหน่อยชาปอบเพื่อนหน่อย มันร้องไห้มันจะกลับลาวแล้ว
อืมไม่ต้องร้องหรอกเดี๋ยวก็ได้มาพ่อแค่ขู่เฉยๆ ไปจริงเหรอ จะเปิดเทอมแล้วนะ
ทำไมวันนี้มีแต่ใส่เสื้อ เออจะเปิดเทอมสิบหกแต่เขาบอกจะลาลาออก
ไปมึงดีใจ
จะลาออกใครใครดีใจวะกุ้งไปอ่ะไอชา
แล้วก็ขึ้นปอปออะไรเนี่ย ขึ้นปห้าหรือปออะไรเนี่ย
ไอชา
ฮะ กุ้งอยู่ปห้าหรืออยู่ม
ใครดีใจที่เพื่อนไปวะ มันจะไม่ได้อยู่ จะไม่ได้อยู่
ปหก
จอบอยู่เด้
กับ โรงเรียนที่แชมป์แล้ว
โอ้คิดถึงเพื่อน กลับไปอยู่ลาวคิดถึงเพื่อนไม่เป็นไร
แล้วมันโรงเรียนว่าไม่มีใครให้ป้าไปขุนด้วย
เดี๋ยวไอ้มันก็ไปหาที่ลาว
ไอ้คน
ต้องร้องไห้
ไอ้คนแม่ขุนขุนก็